สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนคณิตศาสตร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองนะคะ ในหัวข้อเรื่องการหาค่ากลางของข้อมูลเรื่องที่สองนะคะ คือเรื่องมัธยฐานนะคะ พร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะ มัธยฐานความหมายก็คือ ค่าที่อยู่กึ่งกลางของข้อมูลทั้งหมด ซึ่งเมื่อเรียงข้อมูลชุดนั้นจากน้อยไปมากหรือจากมากไปน้อยแล้วจำนวนข้อมูลที่น้อยกว่าค่านั้นจะมีจำนวนเท่ากับจำนวนข้อมูลที่มากกว่าค่านั้น การหาค่ามัธยฐานนะคะ พิจารณาได้สองกรณี กรณีที่หนึ่ง ถ้าข้อมูลมีจำนวนเป็นจำนวนคี่ เมื่อเรียงข้อมูลจากน้อยไปมากหรือจากมากไปน้อย มัธยฐานคือค่าที่อยู่ตรงกลาง เช่นนะคะ ข้อมูลที่ครูกำหนดให้มานะคะ มีทั้งหมด เจ็ดจำนวนนะคะ เรียงข้อมูลจากน้อยไปมากเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่าที่น้อยกว่า สามจำนวนนะคะ กับค่าที่มากกว่าอีก สามจำนวนนะคะ จำนวนที่อยู่ตรงกลางนะคะ ค่าที่อยู่กึ่งกลางนะคะ ก็คือ สามสิบ นะคะ เพราะฉะนั้นมัธยฐานข้อนี้ก็คือ สามสิบ นะคะ ต่อไปกรณีที่สองนะคะ ถ้าข้อมูลมีจำนวนเป็นจำนวนคู่ เมื่อเรียงข้อมูลจากน้อยไปมากหรือจากมากไปน้อย มัธยฐานก็คือค่าเฉลี่ยของผลบวกของข้อมูลที่อยู่ตรงกลางสองค่านะคะ เช่นนะคะ ครูมีข้อมูลมาให้จำนวนหนึ่งนะคะ เป็นจำนวนคู่นะคะ เรียงข้อมูลจากน้อยไปมากเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อแบ่งจำนวนน้อยกว่าสามจำนวนนะคะ จำนวนมากกว่าอีกสามจำนวนนะคะ เหลือจำนวนตรงกลางสองจำนวนนะคะ สองจำนวนนี้เราก็จะมาหาค่าเฉลี่ยนะคะ โดยการนะคะนำสองจำนวนนี้มารวมกันนะคะ แล้วก็หารด้วยสองนะคะ ก็ได้เท่ากับห้าสิบห้านะคะ หารด้วยสอง เพราะฉะนั้นมัธยฐานข้อนี้ก็คือ ยี่สิบห้าจุดห้า นะคะ ต่อไปเราก็มาดูตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ เพื่อเพิ่มความเข้าใจให้เรามากยิ่งขึ้นนะคะ จากข้อมูลนะคะที่ครูกำหนดให้มานะคะ เป็นดังนี้นะคะ มี ห้า สิบสอง สี่ สิบสาม แปด เจ็ด เก้า และห้านะคะ เราก็นำข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมาเรียงข้อมูลใหม่ จากน้อยไปมากหรือจากมากไปน้อยก็ได้นะคะ เสร็จแล้วก็แบ่งนะคะ เป็นจำนวนน้อยนะคะ ได้ สี่จำนวนนะคะ แล้วก็จำนวนที่มากกว่าได้อีก สี่จำนวนนะคะ จำนวนตรงกลางก็คือ เจ็ด นะคะ เพราะฉะนั้นมัธยฐานข้อนี้ก็คือ เจ็ด นะคะ ยากไหมคะ ไม่ยากเลยนะคะ ค่าที่อยู่ตรงกลางนะคะ ก็คือมัธยฐานนะคะ ถ้าข้อมูลชุดนั้นนะคะ มีจำนวนเป็นจำนวนคี่นะคะ ต่อไปดูตัวอย่างที่สองนะคะ ตัวอย่างที่สองนะคะครูก็มีจำนวนข้อมูลมาให้นะคะเสร็จนักเรียนอันดับแรกเลยเราก็ต้องเรียงข้อมูลใหม่นะคะจากน้อยไปมากหรือมากไปน้อยก็ได้นะคะเสร็จแล้วเราก็แบ่งเป็นจำนวนน้อยกว่ากับมากกว่าให้เท่ากันนะคะ ก็ได้จำนวนน้อยกว่าสี่จำนวนนะคะจำนวนมากกว่าอีกสี่จำนวนนะคะเหลือนะคะ จำนวนที่อยู่ตรงกลางสองจำนวนนะคะเราก็นำสองจำนวนนี้ นะคะมาหาค่าเฉลี่ยนะคะค่ากลางสองตัวนี้นะคะโดยการนำนะคะสองจำนวนนี้มารวมกันแล้วก็หารด้วยสองนะคะก็ได้เท่ากับสิบสองหารสองเพราะฉะนั้นมัธยฐานข้อนี้ก็คือหกนะคะ จากสองตัวอย่างนะคะที่ครูยกมาให้ดูนะคะเราก็จะมาทำความเข้าใจเพิ่มเติมโดยการทำแบบฝึกหัด นะคะ ก็ให้นักเรียนนะคะหามัธยฐานจากข้อมูลนะคะที่ครูกำหนดให้นะคะมีทั้งหมดห้าข้อนะคะ ก็สู้ๆนะคะทุกคนนะคะจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ในการทำแบบฝึกหัดนะคะเราก็ ให้นักเรียนเนี่ยนะคะแสดงวิธีทำลงในสมุดกระดาษรายงานนะคะหรือกระดาษ เอ สี่ ก็ได้นะคะแล้วก็ถ่ายรูปนะคะที่ทำส่งในโน้ตที่ครูกำหนดไว้นะคะส่วนต้นฉบับนักเรียนก็รวบรวมนะคะส่งเป็นเล่มนะคะพอชั่วโมงนี้เราก็เอาไว้แค่นี้นะคะแล้วพบกันใหม่ในเรื่องต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ